หลังจากเฮ็ดคลิปนั้นไปนะครับเนาะลงมาครับอยู่
อืม ลงแล้ว
หลังจากทำนั้นไปก็จะมาทำให้อ้ายเพิ่นกินอีกเทื่อนึงนี่เป็นฝีมือผมมาแล้วครับ
อืม เฮ็ดหยังกับมื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ทอดทอดไข่ใส่ ใส่ใจลงไปนำมือ
ว่าเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินคือเก่านี่ว่าติ
ครับใส่อะไรครับนี่ใส่อะไรเด้อ
อืมเอาเอานำนำเด้อ
เทสเทสก่อนนะเทสก่อน
เอาเทศกันตะวัน
อู้
อู้
แห้งหมดเลย
หืมไว้แห้งดอกตำรวจ เดี๋ยวจะบ่าวตะวันเลย
มันฟงนะครับมันฟงนะ
อ่า โอ้
สุดยอดเอาแบบฟูๆครับนี่ เอาเลยบอกว่าอยากกินแบบฟูๆอยากไหนตัว
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พี่สู่น้องกินคือเก่ามื้อนี้
น้ำมัน
อื้อหือเอา
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องนะตะวัน
ง่ายๆได้เนาะ
แม่น แต่ละมื้อจะกินหยังเนาะ
ครับเรายืนนี่ละเราก็
กินง่ายอยู่ง่าย
ไม่ต้องยากหรอก
แม่น มื้อนี้เชฟกระทะแต่งสิมาเฮ็ดกับข้าวให้กินอีกแล้ว
คือเก่าอะนะครับไม่เก่านั่น
แต่ว่าคือเก่าเนาะ
นี่ครับอยู่บัตรหลังบ้านไอ้เต้าเนาะมันนะ
มื้อนั้นบ้านบ่าวเต๋าเนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ทอดไข่กันตั่ว
แม่นครับ
กับข้าวแลง ขาดขาดแม่ขาดแม่ครัวเนาะ
ครับแม่ครัวอยู่เอาอ้ายไฟคือบ่เข้าวะ
ไฟดับบ่เพิ่มอีกติล่ะ
แม่น มันหลุดบ่วะ
ไม่เพิ่มเพิ่มขึ้นได้ไหม
บ่บ่บ่เกี่ยว มันคือดับจังซี่วะ
ใช่ไหม
แม่น
แดงไหมถ้าเพิ่มไฟ
เพราะเราต้องปรับอีกแล้วแล้วมันก็แดง
เออใช่มันเหมือนน้ำหนักไม่ใช่เหมือนเราเรียกว่าอุณหภูมิมันได้แล้วหรือเปล่า
ครับ
ต้องเพิ่มเข้าไป
มันจะเป็นหม้อปรับอุณหภูมิเนาะ
เออใช่
อือฮึไฟ
อืม เชฟกระทะแต่ง
ไฟก็แต่งนำ
แต่ว่าเราคันเป็น คันเตาแก๊สมันสิฟูกว่านี้เนาะตะวัน
แม่นครับคือจั่งของมื้อนั้นล่ะ
อืม
อันนี้มันคือฟางอยู่วะไม่พอ
อันนี้มันเป็นมันเป็นกระทะเนาะกระทะไฟฟ้า
แม่นครับ แต่งบ่ครับ
นี่ล่ะ จั่งซี้ละชมรมคนโสด
สุดยอดเนาะ
อืมกินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าหั่นล่ะ
ง่ายง่ายอะบ่มีแม่บ้านเนาะ
มีแม่บ้านเนาะทุกคน นี่วันนี้บ่าวตะวันมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินอีกแล้ว หอมหอม
ทอดตัวมาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยโอ้หอมฟู
นะให้ตะวัน มาใกล้ๆใช่ไหมเด้อ
เอ้ย ยังบ่พลิกเด้อครับนี่เด้อ
ใหม่ด้วย ยัง เราอยากซื้อ
ตัวน้องอายเนาะ
อืม โอ้ยังยัง
เริ่มได้แล้ว
อืม
หาอีกจังหน่อยก่อน พลิกก็ได้เลยเด้ออยู่ไกลๆได้เลย
เอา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 เลยเอา
มันมันสิแตกเลยจังซี่
ตะวันนะ แตกวะ
พลิกบ่ได้วะ
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกระทะ
มันมันไม่เหมือนกระทะแบบไฟแบบนั้นไง
เออ เออนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกเอาตามที่ได้ได้แหละตะวัน แต่ว่า โอ้สวยงาม
โอ้สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
สวยงามคือเก่าทุกคน ป๊าดหอมครับ มื้อนี้มีหยังกินมื้อนี้เฮาทอดไข่คือเก่า
ใส่ใส่ใจครับมัน
กินไข่ใส่ใจส่ำนี้ก็พอแล้วเฮากิน ข้าวร้อนๆนะตะวันนะ
เหนียวห่อนนะกิน
อืมบางคนก็มักกินข้าวเหนียวนะครับ หุงข้าวเรียบร้อยอันนี้ครับข้าวร้อนๆนะครับ อ๋อส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
เอาเอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อน
ใส่ถ้วยได้ครับเนี่ย นี่
เราอยู่เราอยู่เพื่อกินมันกินเพื่ออยู่
แมนเลย
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ประมาณนะ
แมนแล้ว
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
เออนะ
อยู่เพื่อกิน ไปกินเพื่ออยู่
อยู่เพื่อกินไม่ได้กินเพื่ออยู่
อ่าวืด อือหือมันมาอีกแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> เออแต่ว่า
เกือบแตกแค่ตาเลย
เออแต่แค่ตา ยอดนะตะวัน
นี่ครับ
ตาเดี๋ยวเดี๋ยวตะวันไหน
สุดยอดจวดจวดครับจวดจวด ง่ายๆอยู่ง่ายๆได้ครับได้
ยังไงครับเห็ดเจียวปะ ได้เนาะ
มันแต่ว่า
ฮ้อนปะเอาตัดตัก
ดูน้ำมัน
นะ อ่ะทุกคนเฮา
แก้แก้ยังไงผมไม่อยากได้เสียแก้น้ำหรอ
ฮะ เออเห็ดเจียวปะ
แก้ไป
จะจะพริกป่นเฮา
ยังไม่นั่นบ่
เห็ดบ่หรือไปเห็ด
เก็บได้ครับ นี่พี่ปวนบ่มันจะทำมาเลย
อืมเออไม่ไม่มันไม่มีหรอก
พริกใส่ใส่น้ำปลาใส่มะนาวบ่
ว้าว
พริกใส่น้ำปลาแล้วใส่มะนาว
เอาทุกคนพอกันตอนกินนะ